ฮอยลุนอนาคตยังไม่ชัดเจน เอซีมิลานจ่อปิดดีลยืมตัว ขณะเดียวกันเบนจามิน เซสโก้เตรียมตรวจร่างกายก่อนเปิดตัวในวันพรุ่งนี้ การ์นาโช่ตกลงส่วนตัวกับเชลซีได้แล้ว และดอนนารุม่ามีลุ้นย้ายในราคาแค่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานนะครับว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมเปิดการพูดคุยกับราสมุส ฮอยลุนเกี่ยวกับอนาคตของเขา เอซีมิลานเนี่ยรับรู้ถึงโอกาสความเป็นไปได้ในการยืมตัวแบบเริ่มต้น พร้อมจ่ายค่ายืมและค่าเหนื่อยเต็มจำนวนฮอยลุนยังยืนยันนะครับว่ายังอยากอยู่กับแมนยูต่อไป และไม่หวั่นกลัวต่อการแข่งขันแย่งตำแหน่งกับเบนจามิน เซสโก้ ซึ่งทางดิมาซิโอนะครับก็รายงานเช่นกันนะเขาเป็นสื่อข่าวจากอิตาลีเนาะว่าเอซีมิลานเนี่ยอยู่ในตำแหน่งตัวเต็งเลย เต็งหนึ่งเลยที่จะคว้าตัวราสมุส ฮอยลุนครับหลังบรรลุข้อตกลงยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วนะครับอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะว่าจริงหรือเปล่านะฮะแต่ว่าการอนุมัติย้ายทีมเนี่ยจากตัวนักเตะเองยังคงรอการตัดสินใจอยู่ครับก็คืออยู่ที่ว่าฮอยลุนเนี่ยจะไปหรือเปล่านั่นเองนะครับ ต่อที่ฟาบริซิโอ โรมาโนอีกครั้งนะครับเขารายงานนะว่าเบนจามิน เซสโก้เนี่ยเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนจะเซ็นสัญญาระยะเวลา ห้า ปีครับกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกระบวนการเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะเช้าตรู่ที่อังกฤษแล้วก็เซสโก้เนี่ยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่โอลด์แทฟฟอร์ดในวันพรุ่งนี้ ก็คือเป็นนัดกระชับมิตรนัดสุดท้ายนะอุ่นเครื่องพรีซีซั่นนัดสุดท้ายนั่นเองกับฟิออเรนติน่าครับ นอกจากนี้ครับเขาได้รับรายงานนะว่าอเลฮานโดร การ์นาโช่เนี่ยได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเชลซีครบเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกข้อเลยนะฝั่งนักเตะเนี่ยถือว่าดีลเสร็จสิ้นแล้วและเขาก็ต้องการย้ายไปเชลซีเพียงทีมเดียวตามที่เคยมีการรายงานตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับการเจรจาค่าตัวกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยก็จะตามมาในเร็วๆนี้ อีกหนึ่งข่าวสุดท้ายครับเบนเจคอบส์ครับรายงานว่าปารีสแซงต์แชงแมงจะไม่เสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับจานลุยจิ ดอนนารุมม่านะครับและต้องการค่าตัวอย่างน้อย ยี่สิบหก ล้านปอนด์นะครับ โอ้โหเรียกว่าดอนนารุมม่าเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่มีข่าวกับแมนยูก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะและด้วยราคาเท่านี้นะ โอ้โหกับฝีมืออย่างดอนนารุมม่าผมคิดว่าน่าสนใจอย่างมากซึ่งก็ต้องรอดูแหละครับว่าแมนยูเนี่ยจะเริ่มเดินหน้าในดีลนี้แบบจริงจังหรือไม่ เพื่อนๆ คิดเห็นอย่างไรครับ อยากได้ดอนนารุม่าไหม ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ ก่อนไปคลิปวันนี้ครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสนับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ